ทุเรียนครับ ครับผม ยังมีอยู่ครับพี่
โหวันนี้สวยมากเลย โอ้
เข้ามาตอนนี้ยังทันครับพี่
นี่ครับ เนื้อที่คุ้นเคยเลยเนี่ย อืม
สอง
โอ้นี่ครับ เนื้อที่คุ้นเคย <laughs> เฮียรัก มาสายแล้วมาสายแล้ว <laughs> ไม่ใช่พ่อค้ามาสายนะคนถ่ายเนี่ยมาสายแล้ว
ได้ครับได้ครับ
<laughs> มาเอาบ่ายโมงแล้วนะ
นี่นะพี่นะ ครับ ครับ
โอ้โหภูนี้ โอ้โอ้โหภูนี้ วันนี้ทุเรียนสวยมากครับ อืม เอ้ย อืม อืม คุณภาพครับผูครับ ทุเรียนหมอนทองร้านเฮียรักครับ เฮียรักเพิ่งได้พักกินข้าวแล้วนี่นะครับ
เดี๋ยวไม่
อืมลูกค้าบอกพ่อค้ากินข้าวก่อนก็ได้ <laughs> เฮียรักนี่กระซวบพักเดียวเลยนะลูกค้ายืนรอนะครับ นี่
ภูเต็มห้าภูเดี๋ยวพี่ดู อ๋ออันนี้ได้
โอ้ยทรงสวยมากครับที่รถเสือ
ห้าภูเต็ม
โอ
อันนี้กินวันนี้ได้ปะ
้
ดูเนื้อก่อนครับ
เอามาดูเนื้อก่อนนะครับ
อ๋อดูครับ อ่า
รอสักครู่นะครับ
ลูกนี้ใช่ไหมจ๊ะ
จ้ะ ก็ปกปกอยู่นะ
โอ้เสียงเสียงใสเลยเสียงดีเออ
เสียงโอเคอยู่นะ
หลวมๆเลย
ว้าว
รวม
อ่า
พี่เราถุงก็ถุง
แล้วนี่
นะครับถุง
ถุงรอนิ้วหน่อยนะพี่
ถุงรองนิ้ว
ก่อนนี่มาเลือกลูกสวยได้ด้วย
ลูกนี้สวยมากเลยครับห้าภูเต็มดูภูข้างในก็สวยครับ
โอเค
นี่แหละ
โอ้
โอเคตัดหัวตัดหางแหวกให้เฉยๆนะคะ
อืม ตัดหัวตัดหาง
ลูกเดียวนะครับ
จ้ะ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกเดี๋ยวอีกแป๊บนึง
เนื้อ
เดี๋ยวครับ
นะพี่ถามเพื่อนแป๊บนึง
ตั้งดูก่อนนะครับสี่โลพอดี
โอเค
อืมกำลังกินเลยครับสี่โลนี้
ตัดหัวตัดหางอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ตัดหัวตัดหางแล้วก็ปีปี
ดูทรงภูครับ
โอเค
ให้หน่อยไปถึงที่จะได้แหวกได้เลยไง
ภูเท่าทุกอันเลยดูครับ
โอเคอย่างนั้นละค่ะ
อันนี้อันนี้อีกใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้ อันนี้ตัดหัวตัดท้ายครับเพิ่งเคยเห็น
ทำไมเขาตัดง่ายจัง
นี่
ห้าภูพี่หนึ่งสองสามสี่
ตัดหัว
โอ้โห
ห้า
บอกแล้ว
ห้าแฉกเลย
ห้าแฉก
ต้องเลือกภูสวยๆมันจะได้เต็ม
โอ้ สี่โลเป๊ะเลยนะลูกนี้แบบไซส์กำลังกินเลย
เดี๋ยวถามพี่นายต้องโทรเลยเนี่ย
นี่ปอกไปแบบ อือหือ ไปแกะสบายเลยนะครับ แต่ว่าแบบนี้คือเอาไปแล้วต้องทานด้วยนะครับ
ทานตอนเย็น
ทานตอนเย็นนะ
เดี๋ยวไปแวะกินข้าวก่อนไง
อืม
ได้เนื้ออย่างนี้นะพี่นะ
จ้า แบบนั้นเลย
ดูครับ
เดี๋ยวแกะต่อได้ไม่เป็นไรโอเคขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ครับเอาอีก
เยี่ยมเลย เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อน
ไปเหมือนส้มโอเลย
เดี๋ยวถามก่อนพี่
นี่
อันนี้ของพี่ลูกนึงนะ ต้องใส่ลูกนี้ก่อนก็ได้ ใส่ลูกนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะได้แยกกินเพราะเราไม่ได้คิดเพิ่ม
เท่าไหร่อ่ะ รู้เท่าไหร่รู้จำได้ไหมสี่โล
สี่โล
สี่โลสี่โลครับ
โอ้ลูกนั้นสี่โล
กำลังสวยเลย
ภูเต็มห้าภูเป๊ะเลยเนาะ
โลเท่าภูเต็มฮาภูเป๊ะเลยครับ ภูเท่ากันด้วย
แปดร้อยแปดสิบ
พี่เอาเอาเพิ่มไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามให้
เอาโอเคเดี๋ยว
เอาอัน
ลูกค้าคน
ค่อยมา
นี้ก่อนพี่
อื่นก่อน
พี่วันนี้แบบไหนครับ
ของเราเสร็จแล้วเดี๋ยวมายืนนี่เดี๋ยวแม่ถามพี่นายก่อน
ลูกลูกไม่ต้องใหญ่มาก
แกแกวานที่มาซื้อแล้วแม่มาซื้อ
ตอนนี้โลเท่าไหร่ครับเฮียรัก
อ่าสองร้อยยี่สิบบาทครับ
สองร้อยยี่สิบบาทนะฮะนี่เพิ่งจะเริ่มขายได้แค่สองสามวันนะครับทุกคน
ครับผม
แต่ก็พามาดูกันแล้วครับนี่ทุเรียนช่วงต้นฤดู
เท่าไหร่อ่ะ
อืม
เดี๋ยวยัง แปดแปดเอาพี่ลองนิ้วหน่อยนะครับ
อืม
นี่กรอบนอกนุ่มใน
เนื้อกำลังสวยนะครับที่นี่
เนื้อสวยมากวันนี้ โอ้
เนี่ยเนื้อแห้งสวย
โอ้โห
ห้าภู
เหรอ
ห้าภูเลยครับ
อ๋อ
สามโลสองนะจ๊ะ
จะบอกว่าเฮียรักเขาแกที่อยู่ก็พอดีหนู
ครับ
แกะเลยใช่ไหมครับ
ซื้อแต่หนูซื้อเป็นลูกนะเพราะเดี๋ยวหนูจะใส่รถกลับบ้านหนูจะไปแวะกินข้าวเดี๋ยวรอก่อนก็เลยจะถามพี่นายว่าเอาไหมแต่แก
โอ้ภูใหญ่ๆเนาะ
เดี๋ยวไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเอานี้เอานี้ไปเลย
ขายโลสองร้อยยี่สิบ
เดี๋ยวนี้มาก่อน
อร่อยอยู่ของหนูหนูเลือกไปแล้วลูกหนึ่งสี่โลเดี๋ยวหนู
โอเคเดี๋ยวพี่ไปจ่ายตังค์นะ
เจ็ดร้อยสี่บาทเนาะ
ดูลูกที่โลสวยๆให้ก่อน
อืม
เอากินวันนี้ไหม
ภูนี้สวยเลยครับ
ครับ
โอเคเอาสีเหลืองนะเดี๋ยวหนูเลือกให้ลูก
ที่มีเศษไหมครับ
นั่นไง อือหือ
โอ้โหดูเนื้อดูเนื้อ
ไม่ต้องห่วง
เต็มนะ
ได้ได้เอา
อืม
เอาแบบไหนไหมตัดหัวตัดหางแล้วก็แหวกให้ไปถึงพี่นายก็แกะแหวกได้เลยเอาทั้งลูกไปเลยอ่ะไม่ต้องแบบแกะเนื้อเพราะว่าเดี๋ยวมันจะสุกถ้าเราออกจากลูกไปอ่ะ
แปดแปด ครับผม
ไม่เป็นไร
เบิ่มๆแน่นอนครับภูนี้ อื้อหือแต่ละภู
โอเคเอาแบบเป็นลูกนะ
นี่ช่วงนี้คนอาจจะ
จ้า
สงกรานต์นะคนก็กลับบ้านกันยังไม่มานะครับ
โอ้โห
ครับ
ต้องเดี๋ยวเลือกให้พี่นายลูก
อันนี้อยู่แถวนี้กันเหรอครับพี่
ร้อยแล้วครับ
นะ
ของเรานะเสร็จแล้วใช่ไหม
ขอถามลูกค้าก็อยู่อยู่แถวนี้เหรอฮะ
ค่ะอยู่ค่ะ
อ๋อครับผม เคยมาซื้อประจำไหมฮะ
เคยมาซื้อครั้งหนึ่ง
อือหือ
อ๋อครับผม
ปีที่แล้ว
ครับโอ้นี่เปลือกบาง
โอ้โห
อ้าวยั่วๆกันไปยั่วๆกันไป
เปลือกบางเนื้อเยอะ
ป้อมๆเลย
ของเราได้สวยสุดแล้วนะเนี่ย
ลูกค้ามาซื้อร้านนี้แล้ว ต้องกลับมาซื้อทุกปีอ่ะ <laughs> เนี่ยเราก็คัดเนื้อคัดทุเรียนเก่ง คัดเองทุกลูก
ใช่ครับ
นี่ครับ
ของพี่เอา เนื้อ
ของพี่ต่อเดี๋ยวให้ลูกค้าคนอื่นกันก็ได้ค่ะ
ได้แล้วครับ
เนื้อกินวันนี้เหมือนกันแต่ไม่เละนะ
โอเค
เจ็ดร้อยสี่บาทครับ
โอ้โห ครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ได้เนื้อเยอะแยะเลย
เอาลูกใหญ่ไหมครับ
อ่าอันนี้แกแกอยู่คนเดียวเนาะกลางๆไม่ต้องใหญ่เท่าของหนูแต่ก็เอาสวยๆอันนี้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 ได้ปะมีป่ะ
คนเดียวไม่ต้องใหญ่ ได้ครับ
อ่ะ ชี้ได้เลยครับชี้ได้เลย
มาหยิบมาเลยครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
อ่ะ
ส่วนมากนี้จะกับคัดแบบกำลังกินมา
น่าได้ได้
อันนี้ก็ได้อยู่นะ
ได้ได้ โอ้ได้เลยนะ
ได้วันนี้ไหม
ใกล้เคียงกัน
เดี๋ยวดูเนื้อก่อนนะ
แต่ลูก แต่ลูกที่พี่เอาอ่ะสวยสุด
เออสวยสุดเลย
ลูกนั้นห้าภูเต็ม
ได้พี่
เนื้อแห้งร่อนมากเลย
ดูดิเนื้อมัน
เออโปร่ง
เนื้อร่อนร่อนครับ
โป่งโป่งออกมาจากนี้เลยจาก
พอดี อ่ะ
อ่
เปลือกเลย
โอเคเดี๋ยวหนูขายให้พี่กันนี้
า
เอาเลยครับ
คือทุเรียนแห้งเลยนะครับ
นี่มาจากที่ไหนครับพี่
ลาดพร้าวค่ะ
โอ้มามาใกล้กันกับผมเลยผมก็ลาดพร้าว
ปกติไปสวนแต่ปีนี้เขาไม่ให้ไป
อันนี้เอาทำยังไงครับเหมือนกันไหม
เหมือนกันค่ะหัวตัดหางแล้วก็แหวกค่ะ
สองโลหก
เดี๋ยวหนูทายหน่อยแป๊บนึงเดี๋ยวแกว่า
เอาถ่ายราคาอ่
อ่า
หนูไม่ได้คิดเพิ่มแค่หิ้วให้เฉยๆ
า
สองโลหกจ้ะ
แต่ เดี๋ยวนะวะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนะ
ฝากซื้อกันนะครับฝากซื้อ
โอเคขอบคุณครับ
ห้าร้อยเจ็ดสิบสองบาทครับ
ห้าร้อยเจ็ดสิบสองบาท
โต้งโอนให้หน่อยลองโน้ตด้วยนะทุเรียนที่นาจะได้คิดเงินถูก
ตัดหัวตัดท้ายครับดูครับ
ตัดหัวตัดท้าย
แบบกรีดจากหัวตัดท้ายแล้วก็กรีด
อืม จะได้แกะง่ายๆ
เท่าไหร่นะเมื่อกี้ ห้าห้าร้อย
สองโลหกเท่าไหร่รถ
ห้าร้อยเจ็ดสิบสองบาท
ห้าเจ็ดสอง ห้าร้อยเจ็ดสิบสองบาทรอแกก่อน
ทุเรียนเห็นแล้วส่วนมากจะห้าภูแทบแทบทุกลูก
ครับ
ทุกลูกแหละไม่ใช่แทบ
ใช่ครับ แกคัดเองหมดเลยนะครับ เลยจะได้คุณภาพเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่เลยนะ
คือ
โอ้โหดูดูดู
สวยทุกลูกนี่
เนี่ย
ร่อนเลย
ครับ
ไหนกัน
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ทุเรียนนะไม่ใช่ส้มโอนะ อย่างกับส้มโอเลยโดน ดูรถคอ
ตามใบสั่งตามใบสั่ง
นี่ครับตามไปสั่ง
ร้อยแล้วครับ
โอเคขอบ
ร้านทุเรียนเฮียรักนะครับรามคำแหงร้อยหกสิบหกตลาดธรากรนะครับทุเรียนหมอนทองระยองคัดเกรดนะ
ครับ ไปยัง เจ้าว่ามา